แต้ว ณฐพร ลั่นทุกวันนี้เหนื่อยจังรู้สาเหตุแล้วคอมเมนต์สนั่นเลย เผยสาเหตุทุกวันนี้เหนื่อยจังอีกหนึ่งนางเอกซุปตาร์แถวหน้าเมืองไทยอย่างแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านและเธอมักถูกชมเรื่องความสวยอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะโพสต์ภาพไหนลงอินสตาแกรม แอทแต้วแวว อันเดอร์สกอร์ณฐพรก็ถูกชมสนั่นไอจีล่าสุด เธอเผยภาพตัวเองทีเด็ดอยู่ที่แคปชั่นทุกวันนี้เหนื่อยจังสวยไม่รู้จักพัก น่ารักไม่รู้จักพอจนแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์แซวจำนวนมากและเห็นด้วยว่าสวยจริงๆ